สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมาอัปเดต เอ่อ เจ้าเวฟร้อยนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ลงไว้นะครับ มันมีเสียงดังนะครับ ตอนนี้ผมได้หาเจอแล้วก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ กว่า กว่าจะหาเจอนะครับ กว่าจะหาเจอ ผมจะมาบอกนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วก็ ผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ผมเปลี่ยนอะไรไปบ้าง นี่ครับ ผมเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ตอนแรกเมื่อตอนที่ผมลงคลิปครั้งแรกนะครับผมได้ดู ได้ ดูก้านนะครับผมจับดูโยกดูมันก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็ ตอนแรกก็ตัดปัญหาออก แต่พอผมตัดสินใจหรือ ออกมาดูนะครับนี่ ผมเปลี่ยนเลย ผมตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจเปลี่ยนเจ้าก้านก้านนี้ออก ตัดสินใจเปลี่ยน มันสึกครับผม เราจับโยกนะครับก้านตัวนี้ ใส่แล้วจับโยกโยกอย่างเงี้ย มันไม่มี ไม่มี สาเหตุว่ามันจะดังได้นะครับเพราะว่ามันยังแน่นนะครับ มันยังแน่นนะครับ สาเหตุที่ดังกันนะครับก็ มันจะเป็นก้านนะครับมันสึกตัวนี้ แกนมันสึกนะครับ ข้างในนี้ก็สึกนะครับ มันสึก สึกนิดเดียวนะครับมันก็โยกได้ ข้างข้าง ข้างตัวนี้ก็สึกนะครับ บางคนก็ หาสาเหตุแบบผมไม่เจอนะครับ ผมตอนแรกผมตัดประเด็นเจ้าก้านก้านนี้ออก แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ครับมันเป็นเพราะก้าน เพราะว่ามันไม่ได้โยกนะครับดูครับ มันไม่โยกนะครับยังแน่นอยู่อ่ะ มันสึกนิดเดียวนะครับมันก็ทำให้ดังได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก้านอีกตัวหนึ่ง ผมก็เลย ถือโอกาสได้รื้อแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนตัวนี้พร้อม เปลี่ยนตัวนี้มาด้วยเลยนี่ เปลี่ยนเจ้าคาร์ดก้อนนี่ครับ นี่ครับมันสึกหมดแล้ว มันสึกนะครับผมเปลี่ยนใหม่เลย นี่ก็หลวมนะครับ นี่ครับ ลูกปืน เวลาหมุนอย่างนี้ วันเวมันจะดังนะครับ ได้ยินไหมครับ ครับ ครับมันจะดังแบบนี้ นะครับ สาเหตุที่มันดังนะครับมันก็ ลูกปืนวันเวเนี่ยครับมัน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 ใช้มานานแล้วนะครับมัน เสื่อมสภาพนะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าครับว่า เป็นยังไงเนาะ จบ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็จบครับสำหรับเวฟร้อยตัวนี้ หาสาเหตุที่แท้จริงนะครับก็ก็เป็นก้านนะครับ ก็ขอขอบคุณครับผมสำหรับคอมเมนต์ทุกท่านนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจนะครับ ผมก็เลยตัดประเด็นก้านออกไป ใครที่เป็นปัญหาประสบปัญหาแบบผมนะครับก็ลองดูนะครับ ตัดสินใจลองเปลี่ยนดูเลยนะครับ เพราะว่า มันยังแน่นนะครับเนี่ยมันไม่ขยับนะครับยังแน่น แต่ว่ามันดังนะครับ รถมันใช้มานานนะครับ เก่า อ้าว ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกท่านที่ กดติดตามผมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ